สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงประเด็นปัญหาสังคมที่เกิดจากทางเพื่อนบ้านของเราซึ่งเข้ามาในประเทศไทยแล้วก็สร้างความเดือดร้อน นั่นก็คือเรื่องขอทานนั่นเองแน่นอนนะครับว่าตอนช่วงนี้น่าจะอีกหลายปีเลยทีเดียวไทยกับกัมพูชาก็มีความขัดแย้งกันก็มีการเกทับกันบ้าง มีการเอาเรื่องอะไรต่างๆที่เป็นปัญหาของทางฝั่งตรงข้ามเนี่ยเอามาพูดนะครับแล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องของแรงงานต่างด้าวที่คนไทยก็มองว่าเป็นปัญหาสังคมแหละเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวโดยเฉพาะเรื่องของขอทาน ซึ่งหลายคนก็งงนะครับว่าเอ๊ะทำไมเวลาเข้ามาเนี่ย ก็คือบอกว่าไม่ชอบไทยแต่ก็ชอบเข้ามาไทยจังเลย แล้วก็มาไม่มาเปล่านะครับไม่ทำงานด้วย คือบางคนก็ทำงานแล้วก็ขี้เกียจบางคนก็มาเป็นขอทานซะอย่างนั้นนะครับก็คือแน่นอนว่างานขอทานเนี่ยหลายคนก็อาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนว่าทำไมถึงอยากเป็นขอทานกันจังเลยรายได้มันดีขนาดนั้นเลยเหรอก็แน่นอนว่าต้องดีมากๆด้วย <laughs> เพราะว่าจากการที่เราทราบกันมาเวลาเราไปจับกุมขอทานนะครับอย่างกรณี ลุงท่านหนึ่งที่เป็นชาวเขมรที่เขาหลังเรียกว่าหลังงอยืนไม่ได้เลยเนี่ยโอ้โหคนนั้นก็โอ้โหรายได้ดีมากๆล่าสุดเขาก็กลับมาอีกแล้วครับลุงวี นะครับหลังจากโดนผลักดันออกนอกประเทศเขาก็กลับมาเพราะเขาบอกว่าคนไทยใจดีนี่ก็น่าจะเป็นสาเหตุหลักๆที่ทำให้อาชีพขอทานได้ก็เรียกว่าได้รับความนิยมจริงๆแล้วมันเป็นอาชีพที่ไม่สมควรจะทำแล้วก็ต่างด้าวเนี่ยก็ไม่ควรจะทำเช่นกันแต่ด้วยความที่สบายนะครับเหมาะกับคนแรงงานกัมพูชาก็คือเหมาะกับคนกัมพูชาเนื่องจากว่าคือคนไทยเขาก็มองว่าคนกัมพูชานะเวลามาทำงานในไทยเป็นแรงงานเนี่ยขี้เกียจอะไรประมาณนี้บางคนก็อาศัยง่ายๆซะเลยไม่ทำงานนะครับมาเป็นขอทาน นี่ล่าสุดนะครับจาก TikTok เขาก็บอกว่า มาแล้วครับสำหรับนายลุงวีขอทานที่เป็นหลังค่อมหรือหลังหักนี่แหละรายได้เดือนหนึ่งหลักแสนเลยทีเดียว แล้วก่อนหน้านี้ครับก็มีชาวไทยท่านหนึ่งเขาทำประเด็นสังคมเรื่องการขอทานโดยเขาลองไปขอทานที่เยาวราชนะครับลองไปดูเลยชั่วโมงหนึ่งได้325 บาทก็ได้เท่าค่าแรงขั้นต่ำของไทยแล้ว แล้วลองคิดดูนะครับว่าทำ8ชั่วโมงเนี่ยก็ได้จะได้ 2,600 เลยนั่นเขาทำแค่ชั่วโมงเดียวนอกจากขอทานเขมรแล้วนะครับตอนนี้เขามีก็คือทางฝั่งเขมรเนี่ยมีคู่แข่งแล้วก็คือขอทานจีนเทานั่นเองเพราะว่าทำเป็นเรียกว่าเป็นขบวนการนอกจากทำเป็นขบวนการแล้วนะครับคือน่าสงสารมากๆเพราะว่าคนที่ ต้องมาแต่งตัวเป็นอะไรเนี่ยก็เป็นคนจีนเหมือนกันมาแต่งตัวเป็นชุดนักเรียนแล้วอายุเยอะนะครับ40นอกจากนี้ยังมีโดนน้ำกรดมีอะไรต่างๆนานาก็เป็นที่น่าเรียกว่าน่าสังเวชเวทนา เมื่อใครเห็นว่าดูน่าสงสารก็ให้นะครับ คนหนึ่งเนี่ยตกได้10,000 บาทต่อวัน คิดดูนะครับว่า 10,000 บาทต่อวันเนี่ยเดือนหนึ่งก็ 300,000 แล้วก็ทำเป็นกระบวนการโดยรวมๆเนี่ยเหมือนจะมีประมาณ 7 คนก็พูดง่ายๆเดือนหนึ่ง2 ล้าน ก็ไม่ทราบว่าคนเหล่านี้ที่เป็นคนจีนแล้วถูกทรมานโดนน้ำกรดแล้วก็มีการ ตัดนิ้วหรืออะไรบ้างเนี่ยไม่รู้ว่า ใครใจดำหรือใจร้ายนะทำอย่างเงี้ยเขาก็กำลังพยายามหาต้นตออยู่ว่าใครกันแน่ ข่าวนี้ก็เพิ่งเกิดเมื่อวันก่อนนะครับก็กำลังขยายผลก็อยู่ แล้วก็มีล่ามด้วยนะครับมีล่ามเข้ามาติดต่อขอประกันตัวโดยล่ามเนี่ยเขาบอกว่าได้รับการติดต่อให้มาประสานงานเพื่อที่จะประกันตัวขอทานที่โดนตำรวจ จับไว้โดนตำรวจรวบนะครับแต่ก็ตำรวจก็ถามอยู่ว่าใครเป็นผู้ติดต่อมาเดี๋ยวก็สักพักหนึ่งน่าจะได้ทราบว่าใครกันแน่ที่เป็นหัวหน้ากระบวนการหรือเรื่องนี้อาจจะเงียบหายไปก็ไม่รู้เหมือนกัน คือใบหน้าเนี่ยต้องเซ็นเซอร์ไว้เลยเพราะว่าน่าสงสารมากๆนี่ก็เป็นเรื่องของขอทานในประเทศไทยนะที่ดูแล้ววุ่นวายด้วยความที่คนไทยเป็นคนขี้สงสารนะครับก็จะมีพวกที่แบบว่า สบโอกาสสบช่องทางประมาณนี้ก็เลยใช้ความสงสารของคนไทยมาหากินเป็นเครื่องมือหากินไม่ว่าจะเป็นคนเขมรที่ก็มาเอาดีทางด้านขอทานอย่างลุงวีนะครับโดนเขาเรียกว่าโดนผลักดันออกประเทศไม่รู้กี่รอบแล้วนะครับก็ยังกลับเข้ามาจริงๆน่าจะติดแบล็คลิสต์ไว้เลยสัก10 ปีไม่ต้องเข้ามาหรือให้นานกว่านั้นไม่ต้องเข้ามาอีกเลยนะครับขอทานจนรวยเดือนหนึ่งได้เป็นแสนเนี่ยโอ้โหนี้ไม่ไหวแล้วหรือแม้กระทั่ง ทุนจีนเทาซึ่งดูแล้วก็ คงจะเห็นแล้วล่ะว่าเป็นอาชีพที่รายได้ดีเพราะว่าคนไทยขี้สงสารด้วยแล้วก็ด้วยสภาพที่แบบหน้าสภาพภายนอกนะครับที่ดูน่าเวทนาก็ยิ่งได้เยอะเหมือนมาแข่งกับทางเขมรเลยนะครับจริงๆแล้วไม่ใช่มีแค่ลาวหรือว่าไม่ใช่มีแค่เขมรหรือว่าจีนเท่านั้นนะครับลาวก็มีเวียดนามก็มีแต่เวียดนามส่วนใหญ่ก็จะไม่ทำอะไรแบบนั้นนะครับก็จะมาค้าขายแหละ <laughs> มาเป็นขายน้ำส้มบ้างขายน้ำหรือว่าขายอะไรบ้างแต่ว่ามันก็ไม่ถูกต้องอยู่ดีเพราะว่ามาแย่งอาชีพคนไทยนะครับนี่ก็เป็นเรื่องปัญหาสังคมที่เกิดขึ้นนับวันก็ยิ่งหนักมันดูแล้วมันแบบว่าไม่ไหวนะครับคนไทยก็ด้วยความสงสารนะครับให้บ้างให้ไปบาท2 บาทให้ไป10 บาท20 บาทแต่ว่าหลายคนนะครับ 7-8 ชั่วโมงหรือบางคนอย่างกรณีขอทานจีนเนี่ยเขาอยู่แค่3 หรือ 4 ชั่วโมงเนี่ยเขาได้เป็นหมื่นก็ลองคิดดูนะครับเดินผ่านไปผ่านมาแล้วก็ให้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 ไปไปมามาเป็นหมื่นกันเลยทีเดียว ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ